สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนเพิ่มติดตามในโพสต์โปรไฟล์นะคะ โปรไฟล์ของ Facebook นะคะ ก็เลยเข้าไปในเว็บไซต์ Google นะคะ พิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เว็บไซต์ เค เอ็ม social ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะ กดกลับไปได้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์แล้วนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้มีอยู่หลากหลายบริการค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตาม เพิ่มคนดูไลฟ์สด เพิ่มคอมเมนต์ เพิ่มรีวิวนะคะ บริการอื่นๆ อีกมากมายในหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มของ Facebook YouTube ไอ จี TikTok Twitter Telegram นะคะ สามารถเลือกใช้บริการกันไปได้เลยนะคะ ตัวนี้เต็มตัวบริการออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ มีแอดมินคอยบริการด้วยนะคะ เว็บไซต์ตัวนี้นะคะ เปิดใช้งานมากว่า สิบ ปีเลยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะ ลองเลือกใช้บริการกันไปดูนะคะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งาน สามารถกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ กดสมัครกันไปได้เลยนะคะ หรือสมัครผ่านลิงก์ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะ แต่หากเพื่อนๆท่านใดที่เคยล็อกอินกันไปแล้ว เคยเข้าใช้งานกันไปแล้ว สามารถกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยค่ะ เข้ามาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social แล้วนะคะ หมวดคำสั่งซื้อใหม่ตรงนี้ก็จะมีหมวดหมู่อยู่ตรงนี้นะคะ มีอยู่หลากหลายบริการหลากหลายแพลตฟอร์มให้เลือกกันเลยนะคะ วันนี้นะคะจะเลือกเป็นบริการของ Facebook นะคะ เพิ่มติดตามโปรไฟล์นะคะ บริการนะคะขอเลือกเป็นอันบนสุดนะคะคำอธิบายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะ เป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ลิงก์ตัวนี้นะคะ คัดลอกมาเลยนะคะ จากโพสต์ที่ต้องการจะใช้บริการนะคะนำมาวางได้เลยค่ะ ตัวนี้ต้องเปิดติดตามด้วยนะคะ ขั้นต่ำห้าร้อยนะคะ ใส่ไปห้าร้อยนะคะ ในราคา ยี่สิบสอง บาทนะคะ กดส่งได้เลยค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ประวัติการสั่งซื้อคือออเดอร์ของเพื่อนเองนะคะ ที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้ว จะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยนะคะ ด้านหน้าตรงนี้คือเลขออเดอร์ของเพื่อนเองค่ะ หากเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถนำเลขออเดอร์ตรงนี้ส่งให้แอดมินได้เลยนะคะ ไปดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะ ช่องทางการเติมเงินมีอยู่ สอง ช่องทางนะคะ ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะคะ คริปโต สามารถจ่ายเงินกันไปได้เลยค่ะ บริการของเว็บไซต์ตัวนี้นะคะ ทุกๆบริการ ทุกๆแพลตฟอร์มจะอยู่หน้านี้กันทั้งหมดเลยค่ะ สามารถเลือกดูรายละเอียดทางด้านขวามือตรงนี้ได้เลยนะคะ และสามารถสร้างคำสั่งซื้อได้ที่หน้านี้กันเลยค่ะ แนะนำเพื่อนตรงนี้นะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ สามารถคัดลอกลิงก์ตัวนี้ไปได้เลยนะคะ ค่าคอมมิชชั่นอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยค่ะ ไปดูติดต่อแอดมินกันนะคะ ติดต่อแอดมินตรงนี้หากเพื่อนๆท่านใดที่มีปัญหาเติมเงินไม่เข้ายอดไลค์ไม่ขึ้น สามารถมาขอความช่วยเหลือกันได้ตรงนี้เลยค่ะนำเลขออเดอร์มาวางกันตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่งรูปกันไปได้เลยนะคะ ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ตอนนี้กลับไปดูที่หน้า Facebook นะคะ ว่ายอด ผู้ติดตามขึ้นกันหรือยังนะคะ ลองรีดูสักครั้งนะคะ ตอนนี้ยอดผู้ติดตามโปรไฟล์ก็ขึ้นกันมาแล้วนะคะ หากเพื่อนๆท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์ตัวนี้ก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์โดยผ่านลิงก์ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามารับฟังรับชมกันนะคะ อย่าลืมเลือกไปใช้บริการของเว็บไซต์ตัวนี้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ